ครับนี่ก็ออกมาทุ่งนาครับ พอดีได้ยินเสียงนกกระเรียนฮ้องนะครับ เลยเดี๋ยว นะครับเสียงของมันครับ ฟังดีๆนะครับเสียงนกกระเรียนฮ้องครับ เห็นตัวว่าพี่น้องพูนยืนอยู่ไกลๆครับ เดี๋ยวจะซูมไปเบิ่งนะครับมันสิฮอดบ่ เห็นพ่อล่างๆนะครับอยู่ข้างต้น ยูคานะครับอยู่ ใกล้ถนนใหญ่นำนะครับ ดังๆ แต่ฟังเสียงเขาเอานะครับพูนยืนอยู่ไกลๆนะครับ ยืนบังต้นไม้หน่อยพอดีพอดีเลยครับ อยู่ไกล จะถ่ายเอาเสียงเขานะครับเวลาเขาฮ้อง เศร้าฮ้องแล้วนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะบินมาหาผมอยู่นี่แหละครับไปเบิ่ง เห็นว่าพี่น้องพูดเขายืน อยู่นะครับเห็น ตัวอันนี้นะครับ ซูมได้ที่นี่แหละครับกล้องโทรศัพท์มือถือเนาะ ก็ฝากติดตามช่องไม้ช่องสุภาพเลยนะครับ คันมักก็กดไลค์กดแชร์นำ นะครับ เห็นครับเขายืนเจือนเทินอยู่นะครับ ก็จะเอาเสียงฮ้องยาวๆกับ บ่ได้นะครับ ครับก็จะฮ้องอยู่วะ ใกล้เขาเริ่มฮ้องแล้วครับ มุมนี้บ่เห็นโตมันนะครับ ฟังเสียงเขาเลยครับฟังเสียงเขาเอานะครับเสียงเขาฮ้องนะครับเสียงนกกระเรียน นะครับเขาอยู่ข้างๆต้นไม้ใหญ่เลยครับ เนี่ยไปข้างต้นไม้ใหญ่ครับจะเห็นเขานะครับ คือเทื่อคันเขาเห็นผมมาจังซี่นี่เขาสิบินเข้ามาหาแล้วครับเนี่ย นะครับ เสียงก็ฮ้องแล้วครับเมื่อกี้ เอาครับก็จบกันในคลิปนี้นะครับเสียงมัน เข้าไปไกลบ่ได้แล้วครับ นกกระเรียนนะครับ ก็จบกันไปด้วยแต่แบบธรรมชาตินะครับนั่นก็ฮ้องแล้วครับ อยู่ช่องต้นไม้ใหญ่พุ่นครับ สุเทือผมมาเขาจะบินมาไกลนะครับแต่ว่ามีเสียงเครื่องตัดหญ้านะครับ เขาน่าจะย่านนะครับเสียงฮ้องอยู่พุ่นครับ อ่ะครับก็จบไปตามธรรมชาติตรงหน้าครับพี่น้อง ตรงไฮ่ตรงหน้านะครับ มืดนะครับมืดแล้วนะครับ5 โมงกว่าแล้วครับ เข้าบ้านนะครับมาเบิ่ง ตรงไฮ่น้ำนะครับ คันชื่นชอบได้คลิปก็กดไลค์กดแชร์ได้นะครับก็เดี๋ยวคลิปหน้าต่อไปก็ คงสิลงให้ได้นี่ครับ ขอบคุณแล้วนะครับที่ติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์แชร์น้ำนะครับ ครับผม